สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่องหนูรงค์พาเบิงพาทำนะคะ จะพามาชมเกษตรผสมผสานค่ะ มีสุอยางสุแนวนะคะ อยู่ที่สวนบ่าวเชษฐ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมบ่าวเฉดคนสวนคนไร่เนาะครับเนาะพิกัดนี่ก็อยู่บ้านหนองสำราญนะครับตำบลบ้านแขมอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับมาจุดนี้ก็จะมีนะครับ เป็นสวนเกษตรแบบผสมผสานแบบที่เห็นนะครับ
ค่ะ พามาเบิง
ก็ เน้นหลักๆก็คืออาหารการกิน
เน้นอาหารการกินเนาะค่ะเนาะมีสุอยางสุแนวเนาะค่ะ
ครับ นี่ทุกอย่างทุกแนวในไฮ่นานี่นะครับ ปกติเพิ่นก็จะเฮ็ดเขาซื่อๆเนาะ
ค่ะ
บริเวณรอบๆนะครับ แต่ว่าหม่องนี้ก็มีความพิเศษคือ เห็นที่เห็นอ้อมพะแยงนะครับ เนี่ย คือเฮาเลี้ยงอยู่ในนี้จะมีหอย
มีหอย
หอยนาหอยปังนะครับ หอยนาคือหอยหอยขี้กระต่ายโบราณเฮานะครับ
มีซื้อหอย
นี่ที่พี่น้องเห็นเนี่ยนี่ตัวเล็กๆ
ใช่ค่ะ
สมัยแตะกอนตะกี้นะจะเห็นหลาย
อันนี้เขาเอิ้นหอยหยังนะคะนี่
เพื่อนหอยนาครับหอยนาหรือหอยขี้กระต่าย
หอยนา
แต่ก่อนตะกี้นี่มันอึดอยากอึดกิน แต่ซุมื้อนี่ก็คือว่าแหละครับ สารเคมีมันหลายครับ
หายากแล้ว
มันก็เริ่มจะหายไปสำหรับหอยชนิดนี้ก็เลยนำมาเพาะเลี้ยงนะครับ
อันนี้คือหอยนา
ก็ ครับก็จะมีไปเบิดนั่นละเต็มนี่นี่ที่พี่เห็นอยู่น้ำจับอยู่น้ำกอเขานะ
สีชมพูชมพูนี่คือ
ไข่หอยเชอรี่ครับเป็นเจียมมานำเขาเก็บออกมาเบิดครับ
ไข่หอยเชอรี่นะคะ อ๋อ
หอยนาตัวสีดำๆนะครับ
ค่ะ
ตัวสีดำๆมันก็จะมีเต็มไปหมดแหล้วครับนี่น้ำขอบนี่แม่นเบิดครับ
โอ้ ตัวน้อยๆนี่เขากินกันหรอวะคะนี่
คือ ตัวนี้ก็กินได้แล้วครับนี่สำหรับ
อ๋อกินแล้ว
หอยชนิดนี้มันจะตัวบ่ใหญ่
ค่ะ
ครับ จะตัวไม่ใหญ่ แล้วก็จะมีนะครับ
ผสมผสาน
การเลี้ยงปลา นี่ที่เรียกเห็นไปเตียงดอกแดกดอกแดกดอกแดกจังซี่นะ
โอ้โอ้โอ้
นี่คือปลานะครับ
มีพันธุ์หยังคะเนี่ย
จะมีปลาทับทิมปลานิ่นปลาตะเพียนปลาที่เลี้ยงง่ายๆนะครับปลากินพืชเน้นปลากินพืชแล้วก็ปลาธรรมชาติเพิ่งกับเขามาเนี่ย
อ๋อ ค่ะ มีสุปลาเลยเนาะค่ะเนาะ
นี่เห็นไหมครับ
โอ้โอ้
หลักๆเข้าให้สร้างแหล่งอาหาร ให้มีอยู่มีกินก่อน
ค่ะ
ครับ แต่ว่าอาชีพ อาชีพไอ้เฮ็ดเกษตร หรืออาชีพที่สำรองอาชีพหลักนี่เขาก็ได้เฮ็ดคือเก่าครับตัวนี้ก็คือเขาจัดโซน
ค่ะ จัดโซน
ให้มาสร้างโซนอาหารของเขา
ค่ะ
ครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวหนึ่งละเขากินมื้อละสามคาบเป็นบ่ครับ กินข้าววันละสามคาบบาดนี้เขาสิลดค่าใช้จ่ายจังไดจากซื้อเบิดสามคาบให้เหลือซื้อมื้อละหนึ่งคาบหรือสองคาบก็พอ
ค่ะ ค่ะ
ครับ หลักๆก็คือเอานี่ละสร้างแหล่งอาหารขึ้นมา
เน้นอาหารการกินของเฮาเนาะค่ะเนาะ
ครับ แมนก็จะมีกุ้งหอยปูปลาเนาะในหน้าเนาะ
กุ้งไหปูปลาครบข้าวครบ
ครับ นี่พื้นที่ก็ว่าหลายเด้ความท่านนี่แหละ
แม่นบ่คะ
ครับ
ข้าวก็กำลังงามเนาะค่ะเนาะ
กำลังงามครับ
มีหยังอีกคะพี่
โซนทางนี้ก็จะมีไอเออเนี่ยก็จอกแดงญี่ปุ่น ตัวนี้
จอกแดงญี่ปุ่น
กำลังขยายครับ
บ่เคยได้ยินเลยค่ะ
ไว้เป็นอาหารปลา ไว้เป็นอาหารปลาและ
เคยได้ยินตั้งแต่อะไรนะแหนแดง
แหนแดงครับ
อันนี้คือ
ไว้เป็น อาหารปลาและอาหารหอย ตัวนี้จะเลี้ยงง่ายกว่าแหนกว่าแหนแดงอีก
บ่คะ
ครับจอกแดงญี่ปุ่น
จอกแดงญี่ปุ่น
ครับ
เพิ่งเคยเห็นได้นี่ค่ะ
โปรตีน พืชโปรตีนสูงคือกันสำหรับจอกแดงญี่ปุ่นครับมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าไอ้สร้างแหล่งอาหารให้กับปลาให้กับหอยนะครับก็จะลดค่าใช้จ่ายในการซื้อไอ้อาหารพวกนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ซื้อหัวอาหารเนาะค่ะ
ครับ มันก็จะซอยถุนแห้งไปนำ
อ๋อ ซื้อมาเพาะบ่คะพี่
ครับเอามาขยาย
เอามาขยายเอง
ก็สั่งมาขยายครับสำหรับเขาซื้อเท่าเดียวมันก็คุ้มนะ
พี่มีแบ่งขายอยู่บ่คะ
ตอนนี้มียังบ่หลายครับ
อ๋อกำลังเพาะเนาะ
ครับแต่ว่าจุดจุดมีเดี๋ยวผมจะบอกนะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือแหนแดง
อันนี้คือแหนแดง
ครับไว้เป็นอาหารปลาอาหารหอยพวกปลากินพืชเขาจะกินพวกนี้แหละพวกปลานิลปลาตะเพียนปลาทับทิมเขาจะกินครับแล้วก็หอยครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ส่วนนี้ก็จะมี
เพื่อลดเป็นค่าใช้จ่ายในการซื้อหัวอาหารเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับมันมันจะซอยเขาลดค่าใช้จ่ายพวกนั้นลงไปส่วนนี้ก็จะเป็นแหล่งอาหารถ้าไม่อยากปลานิลนะครับก็จะมี
อ๋อ อันนี้มีปลาหยังคะบัดนี้
นี่ปลาดุกครับเนี่ย
โอ้มีสุปลาเนาะบัดนี้
ตัวนี้คือปลาดุก
มาปลาดุกบัดนี้แต่สะออนตัวละเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เลี้ยงหลายอยู่บ่คะพี่
ตัวนี้อยู่กระลงประมาณสองร้อยตัว
ประมาณสอง
หลักๆก็คือเฮาคือให้หลักๆให้เจ้าของกินเหลือกินมีพี่น้องนะมาแบ่งอยากซื้ออยากจริงๆเฮาก็จังขายจริงๆนะครับส่วนมาก
หลักๆให้เจ้าของกิน อ๋อ ค่ะ แบบนี้เขาขายโลเท่าไหร่คะ
ช่วงนี้ผมขายหนาฟาร์มก็อยู่แปดสิบเก้าสิบบาทครับ
มีขายสุยางเลยค่ะ
ก็คือหลักๆก็เอาเงินที่ขายไปก็มาซื้อหัวอาหาร
ค่ะ
เฮาก็ได้กินปลาฟรี
มันก็วนอยู่ในนี่แหละเนาะค่ะเนาะเออ
ครับก็วนอยู่ในนี่แหละในระบบของเขานี่แหละ
ในระบบเนาะค่ะเนาะ
ครับ แต่ว่าเฮานั้นบ่บ่อึดอยู่ให้กินอึดกินแล้วคันเฮาเฮ็ดจังซี่ครับนี่
แทบบ่ได้ซื้อค่ะแบบนี้
แทบจะบ่ได้ซื้อซื้อแน่ก็แต่หมูแหละครับ
เอาง่ายคือ แทบบ่
สิไป
แทบบ่ได้ซื้อเลย
สิไปเหมามาเป็นตัวก็บ่ได้นะหมู
ค่ะ
ครับต้องซื้อหมูกิโล้
โอ สวนกระร่มรื่นเด้อค่ะปลานี่มีอยู่สุแจเลย
ครับมีสุหม่องครับอันนี้ก็จะเป็นคลังอาหาร
ทางนี้กับปลาเนาะค่ะเนาะ โอ้มีแต่ปลา
พื้นคลังอาหารถ้าเฮามีอาชีพพ่อค้าแม่ขายอยู่แล้ว
ค่ะ
เฮาก็เฮ็ดอาชีพของเฮาไปนะครับเฮาก็แบ่งพื้นที่บางส่วนนะมาจัดเฮ็ดเป็นสวนเกษตรแบบผสมผสานมันสิซอยเฮาลดค่าใช้จ่ายเฮาลงไปหลายเติบ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ได้ออกขายเองบ่คะหรือว่ามีตั้งแต่มาหน้าฟาร์มก็บ่พอ
ส่วนมากพี่น้องเพิ่นฮู้จักเพิ่นก็มาซื้อเองมาซื้อมาซื้อหม้องนี้เองเลย
ค่ะ อ๋อ
ครับแล้วก็มีพวกหอยพวกหยังเนี่ยก็จัดส่งออนไลน์
ค่ะ
ครับคือพวกปลานี่เพิ่นก็มาซื้ออยู่นี่อยู่ทางหน้าคือพี่น้องโทรเก่งกลางเข้ามาเขาลงไปในเฟซว่าโลกออนไลน์เนาะครับ
ค่ะแม่น
วันนี้มีปลาขายเพิ่มแม่นบ่ล่ะเอา
แป๊บเดียว
เอานะครับหนึ่งโลสองโลสามโลมาหลายบาทนี่มันเบิด
ค่ะ
ครับ
บ่ได้ยากเลยเนาะค่ะซุมื้อเนาะ
ซุมื้อมันบ่ยากครับ
ตลาดส่วนมากก็จะเป็นตลาดออนไลน์เนาะค่ะพี่
เออ ตลาดออนไลน์ยกออนไลน์เฮาก็เฮาก็ต้องไอ้
อ๋อ ให้มันเป็นเนาะ
ไอ้ใส่ออนไลน์ให้มันเป็นนะครับ
แม่นค่ะ
จะมีโซนทางนั้นมันก็จะเป็นสวนผสมผสาน
ค่ะ
ครับ
ทางนี้จะเป็นสวน
จะเป็นสวน
จะเป็นผักบ่
ครับเป็นสวนบักพร้าวสวนอันนี้แหละครับ
ค่ะ โอ้ เบิดจากของกินแล้ว
ทางนี้ก็จะเป็นบ่อ บ่อพ่อพันธุ์หอยปัง
อ๋อ
อันนี้จะเป็นบ่อหอยปัง
อันนี้เพาะแล้วบ่คะนี่
ครับนี่ นี่คือพ่อแม่พันธุ์
อันนี้คือหอยปัง
ครับ
โอ้หน่วยใหญ่
หอยปังตัวนั้นมันมันจะขึ้นมาไข่
ค่ะ
จะพาไปเบิ่งไข่เพิ่น นี่ วิธีการเฮ็ดเฮ็ดบ่อพ่อพันธุ์หอยปังนะครับจะ เฮ็ดให้มีเกาะดินอยู่ตรงกลาง
อันนั้นไข่เพิ่นบ่คะน่ะ
นี่ แม่นครับเพิ่นก็จะขึ้นมาไข่จังซี่
อืม อุ้ยจับได้บ่
แม่นครับไข่หอยปังจะสีขาว
อ๋อแต่หอยเชอรี่จะเป็นสีชมพู
สีชมพูครับ
แต่นี่ก็หน่วยใหญ่เนาะค่ะพี่
ครับในไง ตัวนี้จะเป็นตัวไอ้พ่อแม่พันธุ์แม่พันธุ์จะอยู่นี่
อ๋อ ค่ะ
พ่อพอแล้ว ไข่อยู่นี่ก็จะไปหมงฟัก แต่ว่า
โดนบ่คะ
ฮะ
ระยะเวลาในการฟัก
ในการฟักสิใช้ระยะเวลาอยู่สองสัปดาห์สองสามสัปดาห์
ค่ะ
ครับก็จะมาเจาะเอาน้ำคลิปหนาเนาะ
ค่ะ
ครับคลิปนี้จะพาไปทั่วสวน
ค่ะ
นี่สวนก็จะเป็นสวนไม้ผลแบบผสมผสาน
ค่ะ
ก็จะมีบักฝรั่งกิมจู ผู้ใดเห็นหัวสวนจะขาดตัวนี้บ่ได้เลย
ขาดบ่ได้เลยแม่นบ่คะ
ปลูกง่ายขายดี
ปลูกง่ายขายดี
แม่นครับ
ขายง่าย
ขายง่ายแล้วก็ดูแลง่ายแรงวันได้ก็บ่มีตาย
บ่คะ
สำหรับไอ้ฝรั่งกิมจูยากแต่ย่ำห่อย่ำเป็นหมากนี่แหละ
อ๋อบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยบ่คะหรือว่าจั่งใด
ครับ ตัวนี้ก็จะเน้นเอา ขี้ไก่แล้วก็ผักตบชวาที่มันอยู่ในคลองสิ
ขี้ไก่ อ๋อ
ครับเอาขึ้นมาคุ้มเงาเพิ่นไว้ มันก็จะซอยสร้างความชุ่มชื้นสร้างปุ๋ยเพิ่นปุ๋ยพืชสดเนาะ
ค่ะ
ปุ๋ยพืชสดไปในตัว
ผักตบผักก็มีอยู่แล้วเนาะเอาขึ้นมาใส่ไว้
ครับแม่นเอาขึ้นมาอบอบต้นเพิ่นไว้
อ๋อ
มันก็จะมีหลายสายพันธุ์เนี่ย
ฝรั่งกิมจูนี่ขาดบ่ได้
กิมจูตัวนี้จะเป็นฝรั่งหงหงจวนซื้อ
โอ้
ฝรั่งไส้แดง
ฝรั่งใส่แดง
แมนไส้แดงของไอ้ยังก็พันธุ์สายสายพันธุ์ไต้หวันนั่น
อุ้ย
สายพันธุ์ไต้หวันบ่มีเวลาห่อมันมัน
บ่ทันมีเวลาห่อ
<laughs> มันก็จะเป็นแมงครับ
ค่ะมีสายพันธุ์
สำหรับฝรั่ง
มีบักซีดา
สีดาบักพร้าว
มีบักพร้าวพร้าวน้ำหอม
ครับ ครับผสมผสาน
หน่วยสวยๆค่ะ
นี่บักพร้าวน้ำหอม
มีทุกอย่างเนาะค่ะเนาะ
สวนยามฝนก็จะหกๆแน่จังหน่อยแหละอันนี้จะเป็นหงหงเปาสือ
แม่นค่ะ หงเปาสือ
หงเปาสือตัวนั้นหงจวนตัวนี้หงเปา
โอ้
ครับ
หลาย
มันจะหลายสายพันธุ์เนี่ยตัวนี้จะเป็นไอ้ เฟิ่นหงมี่เฟิ่นหงมี่
โอ้โห ยังจำชื่อได้เนาะโอ้ย
ครับมันหลายซื้อแห้งเลยสำหรับหมากฝรั่ง
โอ้ มีทุกอย่างเนาะค่ะ
ครับบักฮงกับพ่อได้ต่ำ
บักหุ่งก็มีให้กิน
ครับ
บักพร้าวบักซีดาเนาะค่ะเนาะโอ้มีทุกอย่าง
ครับ บักพร้าว
ปลูกทุกอย่าง
ครับเหลือกินก็เอิ้น ส่วนมากเหลือกินก็เอิ้นพ่อค้าแม่ค้าไอ้มันจะมีพ่อค้าแม่ค้าที่เพิ่นรับซื้ออยู่แล้วบักพร้าวน้ำหอมเนี่ย
ค่ะ โอ้ว่าแต่บอกบ่ยากเลยแม่นบ่คะ
ครับว่าแต่บอกเพิ่นเขามาซื้อฮอดหมองเลย
ฮอดหม้อง
ครับสำหรับสินค้าตัวนี้ก็ดีคือกันครับ
อืม ชาวไร่ชาวสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ
พื้นที่บ่หลายเด้พื้น
มีมีรายได้ แต่พื้นที่ก็บ่หลายเนาะค่ะพี่
พื้น พื้นที่ตรงนี้สิใช้เทิงนี้เทิงหน้าที่เลี้ยงปลานะครับ ประมาณไร่เศษๆเท่านั้น
ไร่เศษเศษ
ก็เฮ็ดก็เฮ็ดได้หลายอย่างอยู่เด้ครับ
ค่ะ
บ่แม่นว่าที่หลายจึงสิเฮ็ดหลายได้
เฮาผสมไปเนาะค่ะเนาะมีมีหยังกับอันนี้ ใส่ไปนำปลูกไปนำ
แม่น แม่นครับเฮ็ดผสมผสานไป
บ่ต้องรอให้มีพื้นที่สิบไร่จังเฮ็ดบ่ต้องรอเลย
หมอบ่ต้องรอหลายครับ
ค่ะ
มีหน่อยๆหลังบ้านก็เฮ็ดได้
แม่น
พื้นที่เล็กๆหลังบ้านก็ทำได้
กล้วยก็มี มีทุกสิ่งทุกอย่างเลย
เพราะแต่ เฮ็ดนั้นมีความสุขบ่ใจมักบ่ประมาณนะครับ
ค่ะ โอ้
ถ้ามีถ้ามีความสุขแล้วก็ใจมักก็คือว่ามาถึงทาง
แม่นค่ะ
มันเฮ็ดหยังมันสิทุ่มแห้งกายแห้งใจแบบลงเต็มที่นะครับ
เน้นใจรัก
ครับ นี่ก็จะเป็นบ่อกบ
อันนี้บ่บ่กบ
บ่อกบ
บ่จากปลาแล้วก็กบ
แม่นครับ ตัวนี้จะเป็นกบผมจะเลี้ยงแบบเลี้ยงใส่กระชังไม่ต้องเปลี่ยนน้ำครับ
อ๋อ แบบนี้บ่ต้องเปลี่ยนน้ำเนาะค่ะเนาะ
กบก็สะอาดน่ากิน
แล้วสีมันบ่ดำเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับมัน
เหมือนกบธรรมชาติเลย
มันเขาก็จะอยู่แบบธรรมชาติของเขาแบบนี้แหละ
อืม
ถ้าเราไปเลี้ยงใส่ปอกใส่พื้นที่แคบๆที่ต้องเปลี่ยนน้ำดูการบริหารจัดการมันก็จะ จะเสียเวลาในการจัดการ
ค่ะ
บานี้กบกับว่าน่ากินมันจะมีกินนะครับแม่นบ่
อ๋อ
เลี้ยงใส่ปอกปูนปอกหยังนะ
แม่นค่ะแม่น สีสีมันก็บ่น่ากินแล้ว
แม่นครับ แบบนี้จะน่ากิน
เพราะว่าถ้าที่แบบที่เป็นกระชังที่เปลี่ยนน้ำมันจะเป็นเป็นตามอันนั้นเนาะค่ะเนาะ
ครับ เพิ่นมาเห็นสมมติว่าพี่น้องมันมาเห็นเฮาเลี้ยงจังซี่มันก็อยากซื้อได้บาน
แม่นค่ะ
ครับ
มันก็น่ากินกว่ากันเนาะ
ก็นั่นใหญ่แท้กบเพิ่นว่า
โอ้มันใหญ่แล้วเด้อซ้ำนี่พอดีกินแล้วเด้อค่ะ
<laughs> ครับ
คือกบหน้าบ้านเฮาที่แบบ อิหยังก็เป็นหนุ่มบ่
แม่นครับกบเป็นหนุ่มเป็นสาวส่วนนี้ก็จะมีพวกเป็นพวกไอ้ พืชสวนครัว
เพื่อน พืชสวนครัว
ครับจะปลูก
ข่าคือลำใหญ่นะคะพี่
ตัวนี้จะเป็นข่าอิหยังเขาเอิ้นข่า
อันนี้ข่าหยัง
ข่าแดงเกษตรใหญ่นะครับพันธุ์เขาหินเห็ดดังๆ
โอ้
แต่ว่าแซ่บอีหลี ปีนี้เขามาปลูกมาปลูกแล้วก็ลองกินเบิ่งมันแซ่บก็สิขยายบาน
ค่ะ
ครับ
เป็นเกษตรที่ เขาเอิ้นอิหยัง
สมผสาน
ผสมผสาน
ครับทางนี้ก็จะมีพวกชะองชะอม
มีทุกอย่างเด้อ พี่คะหนูสะดุดตาต้นนี้
ชะอม มีบักพริกตัวนี้บ่ครับ
แม่นค่ะ
เนี่ยตัวนี้เขาเรียกว่าบุกหวาน
บุกหวาน
กับบุกหวานหรือกระปูบ่ขั้น จะไม่ขั้นสายพันธุ์เนี่ย สายพันธุ์ที่เราเคยเห็นน้ำไห้น้ำหน้าทั่วๆไปส่วนมากมันจะเป็นผิวขรุขระเขาเรียกว่า
แม่นค่ะ
เขาเรียกว่าบุกคางคก
แล้วมันบ่ได้ลำใหญ่ปานนี้
ตัวนั้นมันจะขั้น
ค่ะ
แล้วก็ขั้นเฮ็ดกินตัวนี้สามารถกินสดได้เลยสายพันธุ์
บ่คะ
ครับได้มาจากสวนโกโก้ฟาร์มเพิ่นให้มา
โอ
เอาไป้ถ่าย YouTube เนี่ยแหละครับแต่เพิ่นให้มาไอ้ขยายพันธุ์
ค่ะ ปลูกยากอยู่บ่คะพี่
นี่มันก็เริ่มแตก ก็บ่ยากครับสายพันธุ์
ลำใหญ่อีหลีเนาะปื๊ด
ปลูกบ่ยากนี่มันก็เริ่มแตกออกนี่เห็นบ่ ก็สามารถที่ขยายได้ขยายไปอีกได้นี่ นี่แม่นเบิดครับนี่ มันมัน
แม่นเบิดซุสิ่งซุอย่าง
มันจะหวาน
มันจะหวานเนาะค่ะ
สมชื่อเพิ่นแหละบุกหวาน
บุกหวาน
บุกหวานบุกไม่คัน
ค่ะ
ครับ และส่วนนี้ก็จะเป็นผสมผสานไปเบิดนั่นแหละครับสุอยางสุเนี่ย
สมมาพาควร
ตัวนี้เขาเอิ้นมักเนี่ยก็ เออฝรั่งไส้แดงศรีสะเกษเบอร์สองหรือเบอร์สามนี่แหละผมจำบ่ได้
ค่ะ โอ้ก็สิจำบ่ได้คือกันล่ะเด้อค่ะ
<laughs>
แต่บุกหวานเพิ่นก็กำลังแตกหลายเนาะค่ะเนาะ
ครับบุกหวานกำลังแตกมันนี่ก็จะเป็นโซนคาโซนพริกโซนกล้วย
ค่ะ ค่ะ
เอาไปพุ่นละอาหารการกินมีเบิด
มีตั้งแต่ของกินบ่ต้องห่วง
ครับ ย่างเข้ามานี่ ย่างเข้ามานี่ก็มาย่างไอ้อยากได้ปลาเขาก็ตึกปลาอยู่หันมาขุดคาขุดตะไคร้ไปต้มกิน
แม่นค่ะ
แล้วเลยอยู่หลังครัวเฮา
โอ้ สำบายเลย
ครับ
ค่ะ จังใดก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่บ่าวเชษฐ์นะคะที่ให้ ให้มาชมสวนนะคะให้ความรู้ในการปลูกผักปลูกหญ้าเนาะค่ะเลี้ยงปูเลี้ยงปลา
ครับ ครับยินดียินดีแบ่งปันครับแบ่งปันความรู้ครับ
จังใด ค่ะ ขอเบอร์โทรอีกรอบนะคะเพื่อมีผู้ใดสนใจค่ะ
ครับ เบอร์โทรศูนย์หกสามสี่เจ็ดสามสองเก้าเจ็ดเจ็ด
ค่ะ
ครับทาง Facebook ก็เชษคนสวนคนไร่
เชษฐ์คนสวนคนไร่
ทาง ทาง TikTok ก็คนสวนคนไร่
ค่ะ
แล้วก็ทาง YouTube ก็คนสวนคนไร่ครับใช้แบรนด์ชื่อเดียวกันเบิดนะ
ค่ะ ฝากเบิงฝากติดตามคือกันนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับ